นี่ค่ะ
ทำไมฟูมันกินใบกะเพราได้ยังไงเนี่ย เขาชอบเราเนี่ยถามฟูดิ
ผู้ชอบเหรอ ผู้บอกว่าชอบค่ะ
อ่ะมานี่แล้วพาน้องวิ่งเล่นได้ไหม เขากินอยู่หรือเปล่านั่นน่ะ เขากินอยู่หรือเปล่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ หนักไหมลูกฟูหนักไหม ระวังน้องร่วงนะลูก แต่อุ้มมาพ่อนี้แล้วอุ้มมาพ่อ หนักประมาณกี่กิโลเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ประมาณกี่กิโล ชื่ออะไรแนะนำชื่อปูครับปูครับ ปูครับโอ้
สวัสดีครับ ผมเป็นนักมวยนะครับ
พาปูไปโรงเรียนได้ไหม ไปไหม
เกินเกิน
ฟูเอาน้องลงไหมเอาน้องลง
ปู
ไปทางโน้นลูกมีรถมา